สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกสปิตนะคะ ที่ที่ว่างนะคะ ลูกค้าเนอะก็พร้อมย้ายบ้านนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะคะ เป็นตัวผู้สามตัวผู้ชุดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเมียเนอะกำลังซนเลยน่ารักเลยนะคะ แข็งแรงดีนะคะอ่ะไต่แล้วอ่ะตัวแรกเลยนะคะชมพูม่วงนะคะ ลูกค้าเนาะ ตัวอุ้มไม่ไหวแล้วอ่ะนี่นะคะอ่ะ อืมดี หน้าหวานเลยน่ารักมากค่ะ กำลังซนเลยอ่ะเอาตัวนี้อ่ะ ชมพูส้มนะคะ ดูตามสีเชือกนะคะ ลูกค้าเนาะชอบเชือกสีไหนก็ทักมาสอบถามเลยนี่ชมพูส้มนะคะอ่ะ แดงดำนะคะ เร็วหน่อยเนาะกำลังซน อ่ะแดงดำนะคะขนแน่นเลยตัวนี้อ้วนเลยนะคะ ตัวกลมเลยแดงดำอ่ะต่อไป อ่ะ แดงม่วงนะคะ เชือกแดงม่วงนะคะ อ่ะดูหน้าสิลูกอ่านี่นะคะ หน้าหวานแล้วค่ะเนาะ เนาะกำลังน่ารักเนาะขนแน่นยาวเลยนะคะ โอเคเนาะชุดนี้ก็จะเป็นแต่ตัวผู้นะคะ เนาะกำลังซนตัวผู้ทั้งสามตัวนะคะเนาะก็ไซส์ไล่ๆกันนะคะ จะมีตัวนี้จะจะอ้วนสุดเลยขนแน่นยาวเลยตัวตัวแน่นมากตัวนี้เชือกแดงเทานะคะอ้วนกลมเลยตัวนี้นะคะ นี่ เนาะลูกค้ามาดูตัวจริงได้เนาะน่ารักมากตัวเนี้ย นี่อ้วนมาก อ้วนกว่าใครเขา อ้วนแต่เด็กแล้วค่ะ ตัวอื่นก็น่ารักนะคะ ไม่ได้เล็กตัวอ้วนกว่ากันไล่ๆกันนิดหน่อยนะคะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น เขียวอ่อนดำนะคะ อ่า ตัวนี้จะหน้าออกหวานๆหน่อยนะคะ เนาะ เนาะหวานๆเลยนะคะ อ่า ตัวนี้จะซนนิดนึง อ่า เขียวอ่อนม่วงอ่อนนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่นะคะ นี่ เนาะกำลังน่ารักทุกตัวเลยนะคะขี้เล่นมาก จะปีนไปไหนหาเพื่อนหาเพื่อน โอเคนะคะ ก็จะว่างอยู่เจ็ดตัวนี้ที่จะพร้อมย้ายบ้านนะคะ ลูกค้ามาดูตัวจริงได้ที่คลองสิบสายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งนะคะ ถ้าใกล้ๆที่ฟาร์มจะไปส่งเองนะคะ แต่ถ้าต่างจังหวัดอะไรไกลๆเออจังหวัดปทุมนี่เราจะมีรถรถรับส่งให้นะคะเนาะว่า ก็ลูกค้าแชร์ตำแหน่งสถานที่มาได้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทางข้อความนะคะ ข้อความบางทีถ้าไม่ตอบลูกค้าทักไลน์นะคะ ทักไลน์ตอบเร็วเนาะโอเคเนาะขอบคุณมากค่ะ น่ารักทุกตัวเลย